สวัสดีครับ ผมเติ้งซัมเมอร์วินนะครับ และนี่คือ 4 perk ที่โหดที่สุดสำหรับตัวเวสเกอร์นะครับ ตามฉบับ Chat GPT นะฮะ โอเคครับ และนี่ก็คือเซต perk ที่ Chat GPT คิดว่าโหดที่สุดสำหรับตัวเวสเกอร์นะครับ main เวสเกอร์อย่างผมเนี่ย มีคำถามอย่างหนึ่ง อยากถาม Chat GPT ว่าการจัด perk แบบนี้มีเป้าหมายหรือแนวคิดอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าสำหรับ perk ที่ Chat GPT จัดให้นะครับ ผมอาจจะไม่อธิบายอะไรเยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมแล้วกันนะครับว่า perk ที่ Chat GPT จัดให้เนี่ยมันใช้ยังไง เพราะผมรู้เนี่ยว่าได้เล่นเวสเกอร์เนี่ยผมหน้าตายิ้มแย้มกว่าปกตินะ <laughs> ชอบเล่นอยู่แล้วนะครับตัวนี้ เราอาจจะต้องไล่โหดเพราะว่า perk คุมเครื่องเราไม่มีเลย เราอาจจะต้องเน้นไล่รัวๆเลยนะครับ น่าจะโดนปั่นค่อนข้างไวนะฮะ แล้วก็เหมือน Survivor จะเซตด่านนี้มาด้วย มาแกล้งผมหรือเปล่า เจอแล้วนะครับ โอเค โดนจับไปก่อนทีนึง เขาน่าจะเซตด่านมาบูนปะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีกระทืบไม้ไวนะฮะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนเล่นเวสเกอร์นะครับ ไอ้ว่าแต่เครื่องไวจัง add-on ไข่เป็น add-on ที่เราสามารถพุ่ง skill 2ได้ไวที่สุดนะครับสำหรับทุก add-on เลย มีคนมาบล็อกเหรอ โอเค
Do you actually
แจกจ่ายความเจ็บปวดไปก่อนแล้วกัน
think you can defeat
เฮ้ยส่องไฟเลยเหรอตึงเกินพี่ มันเอาจัดมันเอาจัด ล่วงดิน้อง โอเคมีคนกรี๊ดแถวนี้นะครับ และนี่ก็คือ perk ที่เขาจัดมาให้เนาะเราจะอุ้มและเห็นออร่าในระยะใกล้ๆนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีคนอยู่ในระยะนะครับ ก็เลยไม่เห็นออร่า โอ้โห แม่งเซตตันตู้นี่เองอ่ะล่วงหรือเปล่าทีเดียว <laughs> เรียบแบบนี้เรียบบอกเลย จะมาแกล้งพี่เหรอน้อง มีคนฉีดสเปรย์อยู่ฝั่งนู้นนะ ผมว่าอาจจะอยู่ฝั่งนู้น2คนเลยหรือเปล่า ผมอาจจะกักตรงนี้ไว้ โอเค มีคนโดดมาช่วยแล้วนะครับ โดดมาตรงนี้ฮะ โดนจับเจ็บไปก่อนทีนึงครับ อุ้ยเหมือนจะจบเกมไวได้เลยนะครับ เพราะว่าอีกคนนึงอยู่ฝั่งนู้นแล้วคนนี้เจ็บ ถ้าผมยืนกักตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าตึง เป็นเรื่องเลย จบแบบนี้จบ อันนี้คือปล่อยตายเรียบร้อย นี่ไง ไม่มาเหรอ โอ้โหไม่มาช่วยจบเกมอย่างไว อะไรวะเนี่ย อันนี้ดึงเลยฮะ โอเคคนหนึ่งไปฮิว ผมตามรอยเท้ามาเลยนะ อีกคนหนึ่งล้ม เราพับไม้เหรอหรือไง โอ้ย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  skill cooldown ไม่ติด ผมอยากบลูทูธเทคมากเลยอะ ลองได้ไหมคือถ้าไม่ติดอย่าว่ากันนะ โอ้โหไม่ติด โอ้โห อันนี้มันคือการเทคแบบใหม่นะครับซึ่งผมยังไม่เซียนเลย สไลด์ตามตรงนี้มาครับ เฮ้ยไม่ข้ามหรอถามจริงทำไมไม่ข้ามอ่ะ มี 3% หรือเปล่า เขาเรียกว่าชัวร์นะครับ
You disappoint me.
โอ้โหจะโดดตู้ อาชวาบ อาชวาบ ลวง <laughs> ทุกคนผมว่าตอนนี้ตึงผมว่าผมเจอตี้นักแข่งนะคือผมดูจากชื่อหรือว่าเพื่อนที่มีร่วมกันเนี่ยเขามีเพื่อนที่เป็นนักแข่งค่อนข้างเยอะในทัวร์ต่างประเทศนะแล้วดูการแต่งตัวแบบเนี้ย นักแข่ง 100% ไอเชี่ยแล้วกูจัด perk แบบนี้ Chat GPT คือ perk ที่โหดที่สุดจริงหรอ ผมว่า คือตอนนี้เครื่องมันอาจจะไวหน่อยแล้วเขาก็น่าจะโจกระตึงนะครับโหและด่านนี้ไม้ค่อนข้างเยอะบอกเลยว่าไม้ต่อมันเยอะมากๆนะฮะ จะเอาพยายามเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่า perk ถ่วงเครื่องก็ไม่มีถึงมี perk ถ่วงเครื่องเนี่ยก็น่าจะหนักเอาการเหมือนกัน น่าจะตึงเอาเรื่องนะครับ พุ่งมาตรงนี้ รอบนี้เป็น safe zone นะ อ๋อเลือกจะวนนะครับ ใช้ได้ โอ้โหไม่ตรงผมหันไม่ตรงนะหรือเขาพับไวก็ไม่รู้นะ ผมน่าจะโดนปั่นผมเห็นแล้วนะขวาบนมีคนปั่นอยู่นะครับอาจจะต้องทิ้งก่อนนะ เขาพยายามยื้อไปบ้านเล็กนะครับ ปั่นไวมากๆเลยนะเนี่ย ยัดเลยครับ ไม่มีความจำเป็นต้องแบบว่ายืนชงยืนเชิงฮะสำหรับนักแข่ง โอเค รอพับ ฉีกมาตรงนี้ อุ้ยมันเทคไม่ได้ ไอ้บ้า น่าจะพับรอบนี้ปะ ผมอาจจะต้องบีบนิดนึง ตึงเอาเรื่องฮะ เขารู้อยู่แล้วว่าผมจะต้องหลงโอเคได้อยู่ อ๋อรอฟอเลยเหรอ ไอ้บ้าเอาอีสำเลือง
Playtime is over.
เครื่องนี้แรงครับเครื่องนี้2คนเลย ตรงนี้มีไม้นะ มีหน้าต่าง โดดไปกลับปะ เอ้ย
You disappoint me.
<laughs> อันนี้มองหลังเยอะไปนะ โอ้เห็นออร่าเลยฮะ คม เจ็บ2อีกคนนึงไม่เจ็บอีกคนนึงต้องมาช่วย โอเคน่าจะโดดหนึ่ง วอต อีกคนนึงวิ่งไปช่วยแล้วนะครับ ปล่อยไปก่อนฮะ ได้เจ็บไหมอะขอทีนึงได้ไหม ฮะไม่โดนเหรอ เชื่อกูอึ้ง โอ้โหแม่งลุมส่องเลย ลุมส่องเลยไง ตายยากไงน้อง คนนี้เฟสท้ายแล้วผมอาจจะต้องซ้ำคนนี้ ถ้ามี perk ถ่วงเครื่องนะผมว่าได้มันนะเกมเนี้ย ผมชอบเลยนักแข่งอ่ะ ไม่ยืนรอหน้าไม้โอเค โอเคช่วยแล้วครับผมกลับไปซ้ำนะ เขาน่าจะสื่อสารกันแล้วนะครับว่าผมจะกลับไปซ้ำอาจจะวิ่ง ต้องบอกให้เพื่อนนะ ผมมีไข่ ต้องเก็บบัตรลัดนะครับ ยืนเชิงแน่นอน อ๋อแต่ยะ <coughs> จ่ายคมนะ โหยก skill มันไอ้นี่ครับ เรียบไง อุ้ยมีแทงหลัง โอเคได้ยื้อที่เหลือเร่งปั่นนะครับเขาจะเร่งปั่นกันหนักมากนะเพราะว่าเพื่อนเขาจะตายแล้ว หมุนวงเวียนใหญ่มาครับ น่าจะไม่พับนะครับเพราะว่าเป็นไม้ท้ายโอเค ข้ามตามมา โดดไม่จริงโอเคมาเชิงจังหวะนี้สวยนะครับ รอ2-1
I'll see you dead.
ล่วงไหมล่วงไหมล่วงไหมเอา โอเคต้องพยายามอย่าให้บ้านฟ้าเสร็จ โอ้โหติดอ่ะ นิดนึงนะ น่าจะกระโดดทันครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ แต่ผมแค่โดดข้ามตามมาแล้วก็ยก skill มาทีนึงครับเพื่อจับ โอเค ไอเชี่ยมันมีเครื่องขวางอ่ะ ไม่ทำกูดูโง่ โดดแน่นอนโดดจริงไหม โอเคต้องทิ้งก่อนฮะ ผมไล่พลาดเองนะเมื่อกี้ ถ้าไม่พลาดนี่คือได้แล้วนะครับ เฮ้ยไม่ปั่นเหรอ ผมโซน3เครื่องนี้ได้นะถ้าไม่ปั่นน่ะ โอ้ยคนนึงอยู่นี่โอเค ยืนมองสุดเหรอ สเต็ปเดิมๆไงเขารู้ทันหมดล้างไง ผมมี perk ข้ามไวนะครับเดี๋ยวผมเดินตามเลยแล้วก็ข้ามเอา แล้วก็ยก skill รอบนี้น่าจะไม่พลาดละ
Do you actually think you could defeat me?
รอพับจังหวะนี้สวยนะครับเนี่ย เล่นแบบ support กัน โอเคตึง ผมเอาไอ้นี่ล่วงได้ก็คนบ้านเล็กถ้าปั่นไม่เสร็จนี่โดนผมนะ งานเข้านะบอกก่อน อีกคนหนึ่งไม่ไปช่วยแน่นอนครับผมจะไม่เชิงอะไรเยอะนะผมจะเดินตามนะ โอ้โหเฮ้ยลุงนี้เดินตามจริงดีกว่าไม่น่า โอเคคนหนึ่งวิ่งไปช่วยนะครับ ถือว่าเขายังอ่านเกมอยู่นะ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้จริงจังเท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าจริงจังเครื่องน่าจะเสร็จไปนานแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเราต่างต่อให้กันนะ เพราะว่า perk ผมก็ไม่ได้ดี เขาน่าจะมาเล่น feel เอาสนุกแหละ ลากมาซ้ายบนเลย มีไข่ไงน้อง เขาหิ้วกันอยู่ขวากลางหรอ เขารู้ว่าผมจะต้องไปบ้านเล็กผมอาจจะไม่ไปเลยวัดดวงเอานะครับ คนนึงอยู่ขวากลางแล้วก็ส่งอีกคนนึงมาช่วยเป็นคนเจ็บไม่เจ็บโอเค เป็นแนนซี่นะครับ อุ้ยเนียนเก่งมากอ่ะ คือเขาอยู่แถวนั้นนะครับแต่ว่าผมต้องพะวงเครื่องนี้ดิ ไม่ได้ฮะเขาตั้งขวากลางเรียบร้อยแล้วครับแล้วแนนซี่รอแตะบ้านเล็ก คือเกมนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเขาได้เปรียบสูงมากนะฮะ ตีล้มได้ไหมอะ
Is that all you have?
โอเคอีกคนนึงขวากลาง เอาคนให้ล่วงฮะ เปิดประตูแน่นอนครับ โอ้ไปขอบแมปเลยยื้อเอาเวลา ประตูเสร็จแน่นอนรอดหนึ่ง เปิดไปเปิดไป <laughs> ยังไงก็รอด จะเอาอะไรมาไม่รอดก่อน โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซต perk ที่โหดที่สุด สำหรับตัวเวสเกอร์นะครับ <laughs> โอเคครับและนี่ก็คือเซต perk ที่โหดที่สุดสำหรับตัวเวสเกอร์นะครับตามฉบับ Chat GPT นะครับ ก็ถือว่า ได้เรื่องอยู่ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade.